ลูกออกกล้องแม่ก็อยากออกกล้องนะคะอ๋อ แม่จับพร้อมๆหน่อย ขอเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวนิดนึง ลูกกินนมเยอะ ให้ดูตัวหน่อยลูก เดินไปค่ะ สีทอง อ่ะ อันนี้ก็อยากออกกล้องนะคะ แม่เทา ยืนกินเรียงกันเป็นแถวค่ะ ตัวนี้จะเป็นลูกผสมเลวากิวนะคะ เพิ่งผสมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก รอผ่านรอบ แม่นี้ก็ผสมไปแล้วรอผ่านรอบ แม่นี้รอตรวจท้อง อันนี้หนุ่มหล่อประจำคอก อันนี้ก็ลูกชายแพนด้า หันมาหน่อยลูก หันมาดูหน้าหน่อย หันมาเครื่องชมพูเลยนะคะ เล่นจนเมาส์หลุดค่ะ อันนี้คือแม่นะคะ นี่คือแม่เขา อันนี้ลูกค่ะ เครื่องชมพูเลยค่ะ วัวสามเดือนจะเข้าสี่เดือน ดูหลังนะคะ เราสร้างเนื้อสร้างตัวอีกนิดนึง เนื้อกำลังมา เนื่องจากเจ้าของเดิม เลี้ยงปล่อยทุ่งอย่างเดียว แม่นี้ก็รอผ่านรอบนะคะ ผสมเรียบร้อย กับเจ้าทาซานค่ะ นางมาอีกแล้ว นางอยากออกกล้อง นางเดินตามมา น้องหมีภู มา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  น้องหมีภูนะคะ เดินตามกล้องมาอีกค่ะ อยากออกกล้อง อันนี้แม่สีดา แม่ม้า ตอนนี้ก็ท้องหกเดือนแล้ว แม่ม้าไทยๆ อันนี้แม่บิ๊ก ใหญ่มาก กำลังรอเป็นว่าที่คุณแม่ หน้าตาไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็โครงสร้างได้ ลำตัวยาวมาก คู่ปรับของแม่สีดา เวลากินกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งกันตลอด โอ้แผ่นหลังนางนะคะ ท้องใหญ่มาก คุณสีดาอยากออกคอกแล้วใช่ไหมคะ ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวให้ออก เดี๋ยวให้ออก ถอยก่อน ให้แม่สีดาออกคอกก่อนนะคะ ใจเย็นๆ ถอยก่อน ไม่งั้นเปิดไม่ได้ลูกถอย ถอยก่อน นี่ค่ะ พอปล่อยนางมานางก็จะวิ่งไปลงทุ่งเลยค่ะ นี่ ดูนางวิ่งไปนั่นเลย นางก็จะไปเล่นของนาง ตอนเย็นนางก็จะกลับเข้าคอกมาเองนะคะ ใหญ่จริงๆแม่นี้ อยากออกกล้องกันหมดทุกตัวเลย ดูมายืนเทียบกันเลยนะคะนี่ แสงสะท้อนหน่อยนึงข้างหลังคอกนี่ ดูนะคะ กินกันไม่หยุดเลยค่ะ นี่ค่ะแม่ลูกคู่นี้ เครื่องชมพูขนหยองปุยใช่ค่ะ โหลนกันทั้งคอกยกเว้นนางชมพู เชื่อง ถึงเขานางจะน่ากลัวแต่นางเชื่อง แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย แล้ววันหลังจะถ่ายอัปเดตวัวในคอกมาให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับผู้ที่ติดตาม